สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ NewFortuner นะครับ คันนี้ป้ายแดงนะฮะเพิ่งออกศูนย์กันมาเลยนะครับเข้ามาอัปเกรดสินค้าทาง JSPRO ไม่ว่าจะเป็นยางลดเสียงแบบสอดนะครับ สอดเข้าไปในยางขอบประตู นะแล้วก็จะมีฝาใสนะฮะเซ็นเซอร์นะครับช่วยหน่วงไฟเพราะตัวนี้เซ็นเซอร์ทำงานเร็ว นะครับแล้วก็จะมี USB fast charge นะครับ แล้วก็จะมีเป็นกล้องนะฮะนี่กล้อง IROAD NF9 บันทึกหน้าหลังนะฮะของเกาหลีนะครับ รับประกัน 3 ปีนะเราก็เก็บสายให้สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันฝาท้ายนะครับ ก็จะมีเปิดปิดที่ด้านหน้าคนขับ เมื่อเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าไฟสีฟ้าจะติดขึ้นมา สามารถกดเปิดได้เลยครับผมนี่ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ ครับ อันนี้จะเป็นสายกล้องนะครับ พอดีลูกค้าเพิ่งติดฟิล์มมา ยังไม่สามารถเอากล้องแปะเข้าไปได้แต่เราเดินสายไว้ให้นะครับ สำหรับตัว iRoad อ่ะแล้วก็จะมีปิดครับที่ด้านหลังฝาท้าย นะฮะอ่ะ แล้วก็เปิดได้ที่ฝาเดิมของรถนะครับ นี่ฮะ เปิดเลยครับ ฝาท้ายฟ้าจะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถปิดเปิดได้ด้วยรีโมทเดี๋ยวเราจะสั่งปิดด้วยรีโมทแล้วก็ test ระบบกันหนีบด้วยเลยนะครับ กดเลยฮะ นี่ฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวสั่งปิดนะครับด้วยระบบรีโมท ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขนะครับใช้รีโมทเดิมของรถ แล้วก็จังหวะปิดนะของเราเป็นรุ่นใหม่นะฮะกรดูดบนปิดนิ่มเงียบมากนะครับนี่ เราให้ดูถึงความนิ่มนะครับและยังสามารถสั่งเตะเปิดปิดได้ที่เซ็นเซอร์เท้าครับ แบบนี้นะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวกดปิดที่สวิตช์เดิมของรถให้ดูอีกรอบนึงนะฮะ เพื่อดูความนิ่มเงียบของระบบกรดูดบน นะครับ นี่ โอเคก็หากใครนะสนใจสินค้านะครับสามารถติดต่อได้ที่ JSPRO Fanpage นะครับหรือว่าฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop ก็ได้นะครับร้านเดียวกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ